สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับนุ่นจัดให้ อี พี สิบห้า ค่ะ มีคนเม้นต์มาบอกตอน อี พี สิบสี่ ว่าอยากได้รถราคาถูกๆ ราคาดีๆ ที่ผ่อนง่ายผ่อนสบายหรือซื้อสดได้นะคะ วันนี้นุ่นเอารถราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองแสน กว่าบาทจนถึง สามแสน กว่าบาทมาให้ดูแล้วค่ะ รถถูกมากๆบอกเลยนะคะ พี่ซื้อสดก็ได้ ซื้อผ่อนก็ดีค่ะ นุ่นมีทั้งหมด หก สาขานะคะ สาขาขอนแก่นมะลิวัลย์บ้านสะอาด สาขากาฬสินธุ์สองสาขาค่ะ บ้านไผ่ สารคาม แล้วก็ร้อยเอ็ดค่ะ โทษค่ะ มีทั้งหมด เจ็ด สาขานะคะ ลูกค้าเข้าไปตรงไหนก็ได้มีผู้จัดการและก็พนักงานขายคอยดูแลพี่ๆทุกคนนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือแอดไลน์มาที่ เค เอ็น จี ซี แปด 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 ค่ะ กาฬสินธุ์ง่วนเชียงพร้อมดูแลพี่ๆทุกคนนะคะ เรามาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะ คันแรกราคาถูกสุดๆ จมูกเขาแต่งมาให้แล้วตรงกระโปรงเห็นไหมคะ จมูกเขาสวยมากๆ คันแรกเป็น Toyota Vigo แชมป์ปี สองห้าห้าหก ค่ะ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร นุ่นบอกไมล์ชัดๆ พี่ๆจะได้มีตัวเลือกในการตัดสินใจได้ง่ายนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์สี่สูบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าค่ะ พี่คันนี้ไม่แตะ สามแสน ตัวกันชนหน้าแต่งมาให้แบบเท่ๆเลยบิ๊กเบิ้มแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าชนแล้วมันจะบุบหรือมันจะเป็นอะไรแต่จริงๆพี่ขับรถดีไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งชนแต่ถ้าชนแล้วเนี่ยรถเราไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนกันชนเขายิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ไม่ชอบเราถอดออกให้นะคะ กระจังหน้าพี่เขาสวยๆเลยค่ะ ในปีของ สองห้าห้าหก กระจังหน้าเขาจะเป็นแบบหล่อเท่แบบนี้นะคะ ไฟตาโตๆทางซ้ายและขวาจมูกตรงกระโปรงรถแต่งมาเพิ่มความเท่ให้กับรถยนต์คันนี้อีกต่างหากค่ะ คันนี้เป็นสีขาวจั๊วะเลยค่ะ แล้วตัวแม็กนะคะ ตัวแม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงาน แค่แม็กเดิมจากโรงงาน ใครชอบความเดิมความเก๋ความเด่นของแม็ก TOYOTA รับไปค่ะ คันนี้มีให้พี่ๆครบพร้อมแล้วนะคะ ยางเป็นของดีสโตนนุ่นเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะ สติกเกอร์แต่งมาอย่างดีค่ะ มือครอบจับเป็นสีดำนะ คันนี้เปิดแคปได้ทั้งสองฝั่งค่ะ เปิดแคปเข้ามาแล้วจะเจอกับเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่จะออกสีเทาๆ ผสมกับสีฟ้านะคะ เป็นสีนวลๆนะ สวยๆเลยค่ะ พวงมาลัยสวยๆในแบบฉบับของ TOYOTA นะคะ คันนี้นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ของเขานะคะ เล่น ซี ดี ได้นะ ใครมี ซี ดี อยากฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังได้เลยค่ะ ตัวปรับแอร์อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ เสียบชาร์จ ยู เอส บี ได้ด้วยถึงจะเป็นปีเก่าแต่มีที่เสียบชาร์จ ยู เอส บี ให้นะ เป็นเกียร์ manual นะ แล้วก็ระบบเครื่องเสียงเขา test แล้วดีมากๆ แต่คันนี้เป็นกระจกมือหมุนนะคะ ตัวกระบะแคปท้ายเปลี่ยนมาให้แบบหล่อเท่สวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยค่ะ ตัวไฟข้างหลังนะคะ เป็นไฟดวงใหญ่ๆนะคะ ทั้งสี่ดวงนะคะ เวลาเหยียบเบรกนี่คือเห็นชัดมากๆ กันชนท้ายเหยียบขึ้นเหยียบลง ไม่ได้แต่งกันชนท้ายมา คันนี้เป็นกันชนท้ายแบบเดิมๆ เพราะว่า เราสามารถขึ้นลงได้สะดวกถ้าแต่งกันชนท้ายมามันจะปีนขึ้นลงไม่สะดวกนะคันนี้สวยมากๆรอบคันเขาทุกอย่างดีหมดนะคะก่อนออกไปเช็คเครื่องเช็คทุกอย่างให้หมดแล้วนะคะหน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชนค่ะคันนี้นะคะจะบอกไว้เลยว่าก่อนออกไปนุ่นเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้พร้อมเลยค่ะเปลี่ยนแบตเตอรี่พร้อมใช้งานให้เพราะว่าจะได้ใช้งานกันยาวไปไม่ต้องไปเปลี่ยนเองแบตเตอรี่ลูกหนึ่งนะ สองพัน กว่าบาทนะคะแต่ว่านุ่นยอมเปลี่ยนให้นะลูกค้าชอบรีบมารับไปคันนี้เปิดราคาดีๆให้ลูกค้าใน YouTube สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทอยากได้รีบโทรเข้ามานะคะแอดไลน์เข้ามาได้เลย คันต่อมาค่ะเป็นปีใหม่ขึ้นมาหน่อยนะแต่ราคาโดนใจมากคันนี้ Toyota Revo Cab เครื่อง สองจุดสี่ เป็นตัว J ค่ะคันนี้เป็นกระจก เป็นกระจกอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูให้คันนี้เป็นกระจกมือหมุนเช่นเดียวกันนะคะเป็นปีสองห้าหกหนึ่ง ไมล์แสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบกิโลเมตรค่ะเครื่องยนต์สี่สูบ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซีไม่กลับไมล์ค่ะไมล์แท้นุ่นบอกไมล์แท้ๆให้ลูกค้ารู้เลยนะคะลูกค้าได้ไปสบายใจได้ทุกอย่างเดิมค่ะกระจังหน้าสวยๆเป็นแบบเรียงตัวกันแบบนี้นะคะสีดำตัดกับสี silver ค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆไฟซ้ายขวาเป็นไฟแบบเรียวๆเท่ๆตกแต่งมาให้ดูเข้ากันกับตัวรถค่ะคันนี้เป็นสีขาวจั๊วเช่นเดียวกันค่ะตัวแม็กของเขานะคะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะแต่ยางนุ่นเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นส่วนใหญ่ถ้ายางนุ่นเห็นแล้วว่ายางเส้นเก่าเขาเนี่ยค่ะมีการสึกหรอของยางนิดหน่อยเนี่ยนุ่นก็จะเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะคะเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ของพี่ๆทุกคนนะคะสติกเกอร์ ที อาร์ ดี Sportivo ตกแต่งมาให้เรียบร้อยกระจกสีดำมือครอบจับสีดำค่ะแล้วก็เปิดแคปเข้ามาทั้งสองฝั่งนะคะ เปิดแคปได้นะคะเป็นกระจกมือหมุนแล้วก็หุ้มเบาะเบาะหนังมาให้อย่างดีแล้วเบาะหนังทำความสะอาดง่ายมากๆนะข้างหลังก็เปลี่ยนเบาะใหม่มาให้นะคันนี้นาฬิกาและวันที่บอกเวลาเป็นดิจิตอลค่ะระบบ Passenger Airbag คู่หน้าเสียบชาร์จ ยู เอส บี และก็เสียบกล้องหน้าเสียบอะไรได้หมดนะคะคันนี้มีใส่ที่ใส่ ซี ดี ให้ด้วยสำหรับสายยุค เก้าสิบ ยุค แปดสิบ นะคะปรับแอร์ได้สี่ระดับเกียร์ manual ค่ะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้ม test ทุกอย่างให้หมดแล้วเครื่องเสียงก็ดีฟังชัดเลยค่ะกระบะ liner ใหม่ๆเลยของพี่โตโยต้านะคะ ตัวท้ายรถของเขาแตกต่างกว่าเมื่อกี้ก็คือมือจับเขาค่ะเป็นสีดำใหญ่ๆแบบนี้เลยแต่งมาเข้ากันกับตัวรถไฟเบรกสามทิศทางแบบนี้เห็นไหมคะทั้งซ้ายขวาแล้วตรงข้างบนนะคะเหยียบแล้วก็คือคนข้างหลังไม่ชนเราแน่นอนเพราะอะไรพอชัดดีค่ะคันนี้ค่ะค้ำท้ายสวยๆนะคะรองรับน้ำหนักได้นะลูกค้าปีนขึ้นปีนลงสบายพาคนแก่พาเด็กไปเที่ยวไปเล่นน้ำไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงเนี้ยนะคะปีนขึ้นปีนลงสบาย รับใครขึ้นมาบนรถนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องการขึ้นลงรถเลยค่ะก้าวสบายมากๆรถรอบคันคือเท่ดูเก๋ดูดีแค่สีตัวรถนะคะแล้วก็ตัวไม้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีไปหมดนะคะบอกเลยว่าราคาดีๆนุ่นเปิดให้เพียง ส สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ สามแสนห้าหมื่น บาทนะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะ รีบโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือแอดไลน์ได้เลยที่ เค เอ็น จี ซี แปด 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 ค่ะ คันต่อมานะคะ เป็นพี่ isuzu D-Max Cab ของเราค่ะ isuzu D-Max Cab คันนี้เป็นปี สองห้าหกศูนย์ หรือปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ไมล์เพียง ห้าหมื่นหกพันเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ คันนี้เครื่องยนต์ สี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี กระจังหน้าสวยๆ เท่ๆ สีเทาตัดกับสี silver แบบนี้ แล้วไฟตาโตๆ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเห็นไหมคะว่ากระจังหน้า isuzu เขาจะมีความแข็งแกร่งดุดันทน แล้วก็เท่ในแบบฉบับของเขา คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ตัวแม็กเองนะคะ ก็ตกแต่งเป็นสีเทานะคะพ่นสีเทามาจากโรงงานเลยนะ แม็กทั้งสี่เส้นเป็นแม็กของ isuzu จากโรงงานค่ะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นแล้วค่ะ เป็นของ D-Stone พี่ๆดูได้เลยนะคะว่าตัวแม็กของเขาเนี่ยมีความคลาสสิกความเท่ของเขานะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนุ่นว่าใช้แบบเดิมๆไปนะมันดูดีมากแล้วนะคะ คันนี้เปิดข้างในนะคะ เปิดแคปได้ทั้งสองฝั่งแล้วที่สำคัญเบาะเป็นเบาะหนังค่ะ เบาะหนังทำความสะอาดง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเปื้อนอะไรเช็ดทำความสะอาดง่ายมาก มันจะไม่กินเข้าไปในตัวเบาะนะคะ พวงมาลัยพี่ isuzu เขาก็ทำมาเรียวๆนะคะ รับกำกับตัวรถเลยทีเดียวค่ะ คันนี้มีช่องใส่ซีดีให้มีที่เสียบชาร์จ ยู เอส บี ให้นะคะ มีที่เสียบหูฟังให้ตรงนี้ค่ะ ปรับแอร์ตรงนี้แล้วก็เป็นเกียร์ manual คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะ พี่ isuzu คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ รอบคันของเขาสวยๆเท่ๆเลยแม็ก liner เขาก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ที่จับข้างหลังเท่ๆสีดำแบบนี้ค่ะ ใครอยากได้รีบรับไปเลยค่ะ ไฟของ isuzu เป็นไฟเรียงกันยาวๆนะคะ เห็นตอนกลางคืนแล้วรู้เลยว่าเป็น isuzu นะ ตัวค้ำท้ายก็ตกแต่งมาเข้ากันกับตัวรถเลยค่ะ ตัวค้ำท้ายเป็นแบบ เป็นหนาๆเป็นเท่ๆบอกไม่ถูกอ่ะลูกค้าถ้าลูกค้าชอบความเดิมของค้ำท้ายลูกค้าต้องมาจัดไปเพราะตอนนี้ไม่ได้แต่งค้ำท้าย แต่ถ้าอยากให้แต่งค้ำท้ายแต่งให้ได้ไหมแต่งให้ได้ขอแค่ลูกค้าบอกมาแต่งให้ได้หมดนะคะค้ำท้ายสวยๆเลย บอกเลยว่าราคาดีๆ ราคาโดนใจนะ Isuzu Space Cab คันนี้ นุ่นจะบอกเลยว่า ลูกค้ามันไม่แตะ สี่แสนเลย ถ้าอยากได้ราคาดีๆ รีบแคปมาจาก YouTube ราคาคันนี้ สามแสนแปดหมื่น บาทค่ะ สามแสนแปดหมื่น บาท บอกแล้วว่าวันนี้จัดมาแต่รถราคาดีๆ ซื้อเงินสดก็ได้ซื้อเงินผ่อนก็ดีค่ะลูกค้า ถ้าเครดิตดีนี่คือแบบว่า ดอกเบี้ยถูกได้ด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาดูเรื่องดอกเบี้ยกัน ดอกเบี้ยถูกได้ด้วยนะ Isuzu D-Max Cab คันต่อมาเป็น D-Max Cab ตัว S ค่ะ ปี สองห้าหกศูนย์ ปี ปี สองห้าศูนย์ สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ไมล์ หกหมื่นสองพัน กว่ากิโล เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้กับคันเมื่อกี้นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ กระจังหน้าเหมือนกันเลย เป็นสีเทาตัดสี silver ค่ะ ไฟซ้ายขวาตาโตๆ นุ่นบอกเลยว่ารถราคาแบบนี้เข้ามา มาแล้วขายออกไปไวมาก เพราะลูกค้าจะรู้สึกว่ามันผ่อนง่ายสบายกระเป๋านะคะ เอาไปแล้วไม่ผิดหวัง ส่วนคันนี้นะคะ ล้อไม่ใช่ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อกระทะ แต่ว่าเราตกแต่งฝาครอบล้อมาให้พี่ๆแล้ว ฝาครอบล้อก็จะดูดีดูแบบ เหมือนแม็กเลย ลูกค้าไม่เป็นไรมันเหมือนแม็กเลยเอาไปมีค่าเท่ากันคันเมื่อกี้จะมีล้อแม็กแต่คันนี้เป็นล้อกระทะนะคะเป็นยางของดีสโตนยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นค่ะ เปิดเข้ามาข้างในนะคะคันเมื่อกี้เป็นเบาะหนังแต่คันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะความแตกต่างนะคะถ้าใครไม่ชอบเบาะหนังชอบเบาะผ้ากำมะหยี่ก็จะเป็นคันนี้เลยเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะสะอาดสะอ้านทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตัวพวงมาลัยเท่ๆเก๋ๆเหมือนกันค่ะใส่ ซี ดี เสียบชาร์จ ยู เอส บี ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ค่ะปรับแอร์สี่ระดับเกียร์ manual เช่นเดียวกันค่ะ isuzu จะมีช่องใส่ของเยอะแยะเต็มไปหมดคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ตัวกระบะ liner ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะก่อนออกไปล้างทำความสะอาดให้นะคะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ดูแลกันยาวไปค่ะลูกค้าที่มือครอบจับข้างตรงข้างหลังอันนี้นะคะกับคันเมื่อกี้จะไม่เหมือนกันคันเมื่อกี้จะเป็นเออเหมือนกันไหมเหมือนกันลูกค้าโทษทีจะคล้ายๆกันนะคะมือครอบจับตรงข้างหลังนะคะเป็นสีดำคล้ายกันแล้วก็ตัวค้ำท้ายก็เหมือนกันกับคันเมื่อกี้เลยค่ะ ตกแต่งมาเขียน isuzu D-Max ตรงนี้นะคะหล่อเท่มีสติ๊กเกอร์กาฬสินธุ์ง่วนเชียงให้ด้วยเกี่ยวไหมสวยค่ะลูกค้าได้ไปนี่คือ มันดีอ่ะลูกค้าราคามันไม่แตะสี่แสนเนาะแล้วก็ได้รถกระบะ ไปขับนะคะไมล์น้อยๆนะคะลูกค้ารีบมาจัดไปกันค่ะ ไมล์แค่ประมาณ หกหมื่น กว่ากิโลคันเมื่อกี้ไมล์ ห้าหมื่น กว่ากิโลลูกค้าเลือกได้เลยไมล์ ห้าหมื่น กว่ากิโลเป็นเบาะหนังไมล์ หกหมื่น กว่ากิโลเป็นเบาะกำมะหยี่คันนี้ขาย สามแสนแปดหมื่น บาทเช่นเดียวกันค่ะถูกไหมเห็นไหมราคาถูกไหมแล้วก็คันสุดท้ายของเราค่ะ ที่เอามานำเสนอในวันนี้นะคะรถราคาถูกเช่นเดียวกันคันนี้ Isuzu D-Max Cab ปี หกสิบ ค่ะคันนี้ไมล์น้อยกว่าคันเมื่อกี้นะคันนี้ไมล์ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรค่ะคันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี กระจังหน้าเหมือนกันเลยสามคันกระจังหน้าเหมือนกันเลยสีเทาตัดกับสี silver ไฟตาโตๆใหญ่ๆเลยค่ะลูกค้านุ่นบอกเลยว่าบางทีอ่ะรถราคาแบบเนี้ยเอามาจอดนะไม่เกินประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะลูกค้าถามมาเยอะมากแล้วลูกค้าก็สนใจซื้อกันเยอะมากนะคะลูกค้าคันนี้นะคะไม่ใช่แม็กนะเป็นฝาครอบล้อแล้วก็เป็นตัวล้อกระทะเช่นเดียวกันค่ะยางเป็นของดีสโตนนะคะดูตัวฝาครอบล้อนะคะฝาครอบล้อจะแบบเหมือนแม็กเลยลูกค้ามองเข้าไปมองไกลๆเนี่ยคือแบบเป็นล้อแม็กแต่งได้เลยนะคะลูกค้าเข้ากันกับตัวรถสีบรอนซ์เงินเลยนะคะ คันนี้ข้างในค่ะ ข้างในคันนี้เป็นเบาะหนังแล้วด้วยลูกค้าคันนี้เป็นเบาะหนังให้ด้วยนะคะทำความสะอาดง่ายมากๆกลิ่นหนังยังใหม่อยู่เลยนะแล้วก็มีความสะอาดของเบาะเพราะทำความสะอาดให้อย่างดีพวงมาลัยเท่ๆเลยค่ะพี่ isuzu แล้วก็ตัวช่องใส่ ซี ดี เหมือนกันกับคันเมื่อกี้เลยมีช่องใส่ ซี ดี มีที่เสียบชาร์จ ยู เอส บี ให้เรียบร้อยมีช่องใส่แว่นให้คุณด้วยนะคะคันนี้นะคะเปิดปรับแอร์ได้สี่ระดับค่ะแล้วก็เกียร์ manual ช่องใส่ของพี่ isuzu เขาเยอะจริงๆ ซ้ายขวาหน้าหลังมีช่องวางแก้ววางอะไรสำหรับคนเหมาะกับคนที่ชอบเดินทาง แล้วก็ซื้อน้ำนู้นซื้อขนมนี้มากินที่วางเยอะมากๆ ตัวกระบะ liner ก็ยังใหม่อยู่นะคะ ก่อนออกไปล้างทำความสะอาดให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะคะ มือครอบจับเหมือนกันเลยค่ะกับอีกสองคันนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะคะ คันนี้เป็นมือครอบจับสีดำค่ะ ค้ำท้ายใหญ่ตะโกนแบบนี้นะคะ ปีนขึ้นปีนลงสะดวกค่ะ ไฟเบรกก็เท่มากๆเลยนะคะ รถสีบรอนซ์เงินแล้วราคาดีๆ แบบนี้นะคะ ต้องมาจัดที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียง ราคาดีราคาเด็ดเอาไปเลยค่ะลูกค้า ใครอยากให้นุ่นทำลดราคาถูกนุ่นทำให้แล้วนะ บอกเลยคันนี้ก็ราคาดีค่ะ สามแสนแปดหมื่น บาทค่ะ พี่ๆ สามแสนแปดหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ วันนี้เรามีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นที่ สองแสน กว่าบาทนะคะ แล้วก็ราคา สามแสน กว่าบาท ราคาไม่แตะ สี่แสน เลยลูกค้า คนที่หารถราคาถูกๆ รถราคาดีๆ แล้วอยากผ่อนง่ายสบายกระเป๋า หรือว่าซื้อสดได้เลยนะคะ โดยที่งบมีจำกัด นุ่นมีมาให้ครบพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวแพลนกล้องให้ดูตั้งแต่คันแรกนะลูกค้า คันแรกที่เป็นจมูกขึ้นมาแบบนั้นนะคะ สองแสน กว่าบาทนะคะ แล้วก็คันที่สอง สามแสนห้านะคะ ลูกค้า แล้วก็สามคันที่เป็น isuzu นี้นุ่นเปิดราคาเท่ากันที่ราคา สามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัว isuzu สีบรอนซ์เงินนะคะ สามแสนแปดหมื่น บาท ใครอยากให้นุ่นทำรถถูกนุ่นทำมาให้แล้วนะคะ พี่ๆรีบมาจับจองเป็นเจ้าของกัน แล้วถ้าเกิดว่า ใครอยากจะติดต่อโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า ค่ะ หรือ ไลน์ ที่ เค เอ็น จี ซี แปด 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 ค่ะ ติดต่อนุ่นได้ที่สาขากาฬสินธุ์ง่วนเชียงสำนักงานใหญ่ตรงข้ามไทยวัสดุค่ะ สาขากาฬสินธุ์สาขาหนึ่งข้าง TOYOTA กาฬสินธุ์ค่ะ สาขาขอนแก่นมาริวันค่ะ ตรงข้างๆกับปตททางไปสนามบิน สาขาขอนแก่นบ้านสะอาด สาขาร้อยเอ็ด สาขามหาสารคาม และสาขาบ้านไผ่ลูกค้าสะดวกสาขาไหนเข้าไปสาขานั้น ไม่สะดวกเราไปที่บ้านท่านจัดเซ็นสัญญาจัดส่งรถให้ท่านได้นะคะ ส่งรถผ่านการขึ้นรถสไลด์ได้ค่ะลูกค้าไม่ลูกค้าไม่ขยับเลยขอแค่มาเลือกรถนะ ลูกค้าอยู่ไกลแค่ไหนไปเซ็นสัญญาให้ได้ไปส่งรถให้ได้ค่ะ ถ้าคลิปหน้านะคะ ลูกค้าอยากจะดูเกี่ยวกับรถประเภทไหน รถเก๋ง รถกระบะ รถตัวสูง รถสี่ประตู รถแคป รถยี่ห้อไหน ลูกค้าสามารถเม้นต์มาบอกนุ่นได้เหมือนลูกค้าครั้งที่แล้วนะคะ ที่อยากได้ราคาถูก นุ่นจะได้มีแนวทางในการที่จะทำ YouTube ให้ลูกค้าดูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สนใจอะไรติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือ ไลน์ เค เอ็น จี ซี แปด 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 แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ